ไดคัตภาพตัวเราออกมา เอาไปเป็นภาพปกนะคะ ง่ายๆนะคะ เข้าไปที่ Google เลยนะคะ พิมพ์คำว่า remove บี จี นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ มีหน้าที่เขียนว่า upload image นะคะ ปุ่มสีฟ้านี่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเอารูปเราตัดฉากหลังนะคะ เลือกรูปนี้นะคะ กดเสร็จสิ้นข้างบนมุมขวา รอสักครู่นะคะ เขาจะอัปโหลดภาพของเราขึ้นไปนะคะ โดยมีการตัดฉากหลังให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ของใครนะคะที่ตัดฉากหลังแล้วนะ ไม่มีส่วนอื่นที่เกินมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะไปบันทึกให้ในเครื่องเลยนะคะ แต่ถ้ามันมีรูปหลงเหลือติดมาแบบนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนมานะคะ ตรงคำว่า edit เนี่ยค่ะ กดเข้าไปตรงคำว่า edit เนี่ยค่ะ แล้วเข้าไปตรงตำแหน่งที่เขียนว่า erase กับ restore นะคะ อืม จะเป็นยางลบ เป็นเหมือนแปรงลบนะคะ ซึ่งเราไปแตะตรงตำแหน่งที่เราอยากจะลบนิดนึงใกล้ๆนะคะ แล้วก็ดูปรับไซส์ได้ว่ายางลบเนี่ย จะทำให้เล็กใหญ่ขนาดอะไรก็ได้นะคะ เล็กหรือใหญ่ก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราจะลบนะ แล้วข้างล่างนะคะ ตัวคำว่า offset เนี่ย มันก็คือการเลื่อนตำแหน่งขึ้นลงว่าเราอยากจะเอาตำแหน่งของยางลบกับตรงที่เราเคลื่อนไหวระดับไหนนะคะ เราก็ลบไปเลยค่ะ ใช้มือลบไปแบบนี้นะคะ เมื่อโอเคแล้วนะ ก็ไปกดที่มุมขวาลูกศรลงนี่นะคะ มุมขวาเพื่อจะดาวน์โหลดรูปภาพกลับมาในเครื่องนะคะ แล้วจะเจอคำว่าดาวน์โหลดรูปภาพ ดาวน์โหลด Image นะคะ เราลองเข้าไปเช็คดูในหน้าภาพของเรานะคะ อัลบั้มรูปภาพของเรานะคะ เราเข้ามาดูนะคะ รูปภาพของเราก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ หลังจากได้ภาพไดคัตมาเรียบร้อยนะคะ ก็ไปที่หน้าปกที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะเอารูปของเราไปวางนะ แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปนะคะ เพิ่มรูปภาพนะคะ กดเพิ่มรูปภาพเสร็จ ก็ไปเลือกรูปภาพของเรานะคะ ที่ไดคัตไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้ภาพมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะจัดวางย่อขยายจัดวางตำแหน่งนะคะ แบบที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราก็ต้องเว้นด้านข้างไว้ด้วยนะคะ เพื่อแน่ใจได้ว่ามันจะไม่โดนตัดออกไปนะคะ เมื่อเวลาที่มีแฟนเพจมาดูผ่านหน้าจอมือถือนะคะ ขยับเข้ามาแบบนี้นะคะ ให้มันอยู่ในพื้นที่ที่เรามั่นใจได้ว่าจะไม่โดนตัดขาดออกไปแน่นอนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ภาพปกของเราเอาไปลองทำกันดูนะคะ บันทึกลงไปนะคะ ที่ปุ่มบันทึกภาพนะคะ ลงไปในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ อ่า แค่นี้ก็คือจะได้บันทึกภาพลงไปในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้ว ภาพของเราไหมเอ่ยนะคะ ก็เป็นอันนี้